นับเป็นข่าวใหญ่ตั้งแต่ต้นปี หลังบางจากประกาศเทคโอเวอร์เอสโซจากบริษัทแม่กลุ่ม เอ็กซอนโมบิล ที่โบกมือลาถอนการลงทุนจากไทยเต็มตัว การรวมตัวของ 2 ผู้เล่นใหญ่ในครั้งนี้ ย่อมสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับธุรกิจปั๊มน้ำมันไทยอย่างแน่นอน การแข่งขันที่น่าจะเข้มข้นมากขึ้น หลังเจ้าตลาดอย่าง OR ถูกคู่แข่งขยับมาอีกก้าว หายใจรดต้นคอยิ่งขึ้น เราจึงจะไปเทียบฟอร์มล่าสุดของ 3 บิ๊กหุ้นปั๊มน้ำมันไทย ว่ายังน่าลงทุนหรือไม่ และตัวไหนน่าลงทุนมากที่สุด พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น OR BCP และ PTG เป็น 3 บิ๊กหุ้นปั๊มน้ำมันไทยที่มีรายได้หลักมาจากการค้าปลีกน้ำมัน OR เป็นเจ้าตลาดในธุรกิจปั๊มน้ำมันทั้งจำนวนสาขาและปริมาณขาย และยังเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่มี Market Cap เกือบ 3 แสนล้านบาท การเทคโอเวอร์เอสโซของ BCP จะทำให้ BCP ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 ในธุรกิจปั๊มน้ำมันอย่างเต็มตัว ด้วย Market Share ปริมาณขายที่ 29.1% ขยับเข้าใกล้ OR มากขึ้นที่มี Market Share อยู่ 39% แกะรอยราคาหุ้นพบว่า BCP เป็นเพียงตัวเดียวที่ราคาหุ้นอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ทำให้รอบ 1 ปีล่าสุดให้ Performance โดดเด่น บวกขึ้นมาแล้วเกือบ 40% ตรงกันข้ามกับ OR กับ PTG ที่ราคาหุ้นยัง underperform เมื่อเทียบกับเซ็ตด้านผลการดำเนินงานจะเห็นว่าฟื้นตัวจากโควิด -19 ตั้งแต่ปี 64 ตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ และผลงานฟื้นตัวดีต่อเนื่องในปี 65 โดยงวด 9 เดือนของปี 65 ทั้ง 3 บริษัทมีรายได้เทียบเท่าหรือมากกว่าปี 64 ทั้งปีไปแล้ว อย่างไรก็ตามแม้จะมีรายได้ระดับแสนล้าน แต่ธุรกิจหลักอย่างธุรกิจปั๊มน้ำมันมีมาร์จิ้นต่ำมากในระดับตัวเลขหลักเดียวเท่านั้น จึงกดกำไรสุทธิให้อยู่ในระดับหมื่นล้านต้นๆ หรือพันล้านเท่านั้น เมื่อรวบรวมประมาณการกำไรจากบทวิเคราะห์พบว่า OR กับ PTG กำไรไตรมาสที่ 4 ของปี 65 และทั้งปี 66 มีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่อง ขณะที่ BCP แนวโน้มไตรมาสที่ 4 ของปี 65 ยังดี แต่แนวโน้มปีนี้ไม่ค่อยดีนัก หลังมีฐานสูงในปีก่อนที่ธุรกิจโรงกลั่นได้ประโยชน์จากค่าการกลั่นดีดตัวสูงกว่าปกติ และมีกำไรจาก Inventory Gain อย่างไรก็ตามแม้ระยะสั้นธุรกิจปั๊มน้ำมันจะมีแนวโน้มฟื้นตัวตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจ แต่ภาพระยะยาวไม่สดใส โดยเฉพาะประเด็นการถูก disrupt ในอนาคตจาก EV Car ซึ่งหลายบริษัทได้ขยับตัว เน้นธุรกิจ Non-Oil ที่มี margin สูงกว่า อย่าง BCP ที่หวังเป้าภายในปี 73 จะลดสัดส่วนธุรกิจน้ำมันเหลือ 50% ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน IA Consensus ส่วนใหญ่ยังแนะซื้อ 3 หุ้นปั๊มน้ำมัน โดย PTG มีอัพไซด์มากสุดเกือบ 20% เมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วแทบจะไม่แตกต่างกันในแง่ธุรกิจหลักจากการให้บริการสถานีน้ำมัน ราคาขายที่บางส่วนถูกควบคุมจากภาครัฐ และเป็นธุรกิจที่มีมาร์จิ้นต่ำ แถมมีแนวโน้มถูก disrupt จาก EV Car ดังนั้นความน่าสนใจจึงอยู่ที่การปรับตัวไปทำธุรกิจ non-oil เพื่อสร้าง S-curve ใหม่ว่าใครจะทำได้ดีกว่ากัน ซึ่งเป็นหน้าที่ของนักลงทุนที่จะต้องไปทำการบ้านต่อ เพื่อโอกาสในการเข้าลงทุนให้คุ้มกับความเสี่ยง